ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็ขอพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องราวของพระเวสสันดร ในวันก่อนได้มาจบลงตอนที่พระนางผุสดี มาคลอดพระราชโอรสที่ถนนพ่อค้า และก็พอดีในวันเดียวกันนางช้างก็นำช้างลูกช้างเผือกขาวผ่อง เอามาทิ้งไว้ที่โรงช้างแล้วก็หายไป ช้างตนนี้เป็นคู่บุญบารมีของพระเวสสันดรหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ ปรากฏว่าต่อมาในภายหลัง จะไปอยู่ที่ไหนลาภสักการะก็เกิดที่นั่น เป็นช้างที่มีความสำคัญ สำหรับวันนี้ก็ต่อไป เป็นนั้นว่าช้างปัจจยนาคนี้ที่เขาเชื่อปัจจยนาคก็ถือว่าเป็นช้างที่นำลาภสักการะมาสู่ตระกูล แล้วก็เป็นของคู่บุญบารมีของพระเวสสันดรหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ เมื่อพระราชบิดาให้พระราชทาน พระนม พระนางนม64 คน จะกินไหวเนี่ย ล้วนแต่มีถันที่ไม่หย่อนไม่ยาน แล้วก็มีรสขนมหวานปราศจากโทษใดๆให้เลี้ยงและเลี้ยงดูกุมารต่อมาก็ทรงโปรดปรานให้สร้างเครื่องประดับสำหรับพระราชกุมาร ซึ่งมีราคา100,000และก็พระราชทานให้แก่พระราชกุมาร พอพระราชกุมารมีพระชนได้ 4-5 ปี ก็ทรงเปลื้องเครื่องประดับนั้นพระราชทานแก่พระนมเสีย และก็ไม่ยอมรับคืน พระนมทั้งหลายได้กราบทูลให้ทรงทราบ ว่าพระราชาจึงได้ทรงตรัสว่าของที่บุตรเราให้แล้ว ก็ถือว่าแล้วกันไปเพราะเป็นสิทธิที่ลูกของเราจะพึงให้เพราะลูกของเราเป็นเจ้าของ แล้วก็ทรงสั่งให้สร้างเครื่องประดับสำหรับอื่นอีกพระราชกุมารก็ทรงเปลื้องถวาย พระนมทั้งหลายอีก ทรงกระทำอยู่อย่างนี้ถึง9 ครั้งด้วยกัน พอพระชนษาได้8 ขวบ ก็ทรงครุ่นคิดอยู่เสมอว่าการบริจาคทานภายนอกนี้ ไม่ทำให้เราอิ่มใจเลย เราอยากจะบริจาคทานภายในบ้าง ถ้าใครจะมาขอแขนทั้งสองก็ดี ขอในตาทั้งสองก็ดี หรือว่าขอเลือดในร่างกายของเราก็ดี เรายินดีที่จะบริจาคให้ทันที หรือแม้ว่าใครจะมาขอให้เราเป็นทาสเราก็พร้อมที่จะเสียสละยศศักดิ์ เป็นทาสรับใช้ทันที นี่เป็นอันว่าในเรื่องของพระเวสสันดรชาดกนี้หนักปณิธาน แต่ได้ว่ามีการครบบารมีทั้ง10เมื่อรับพระราชกุมารเจริญวัยได้16 พรรษา ก็ทรงเรียนศิลปศาสตร์จนครบทุกสาขา พระราชบิดามีพระราชประสงค์จะมอบพระราชสมบัติให้ จึงปรึกษาตกลงสู่ขอพระนางมัตสีราชธิดาของพระเจ้าลุง แห่งกรุงมัทราช เป็นมเหสี แล้วก็ทรงอภิเษกทั้งสองไว้ในสิริราชสมบัติสืบไปคือครองเมือง จำเดิมแต่พระเวสสันดรทรงดำรงอยู่ในสิริราชสมบัติ พระองค์ก็ได้ทรงบริจาคทานทุกวัน ต่อมาพระนางมัตสีก็ประสูติพระราชโอรส พระญาติทั้งหลายทรงรับด้วยข่ายทองคำจึงให้ขนานพระนามว่าชาลีกุมาร คำว่าชาลีนี่แปลว่าตาข่าย เด็กที่คลอดมาเขารับด้วยตาข่ายทองคำให้นามว่าชาลีนะ ชาลีนี่แปลว่าตาข่าย พอพระชาลีกุมารทรงพระราชทรงดำเนินได้ก็ประสูติพระราชธิดาองค์หนึ่ง พระญาติทั้งหลายทรงรับด้วยหนังหมี หนังหมีนี่บรรดาญาติโยมผู้สดับ ได้โปรดทราบว่าเขาคงไม่ใช่หนังแข็งๆที่ตากแห้งแล้วไปรับ ก็จะทำเช่นเดียวกับหนังแกะที่เขาทำขายอยู่เวลานี้มีความฟูแล้วก็นิ่มนวล บรรดาหมู่พระประยุรญาติทั้งหลายจึงขนานนาม พระราชธิดาว่ากันหา เรียกว่ากันหาชินา กันหานี่ก็แปลว่าหมีหนังหมี พระเวสสันดรเสด็จประทับเหนือคอโคจสารมงคลคือช้างปัจจยนาคีน หรือว่าช้างปัจจยนาคทอดพระเนตรตรวจดูโรงทานทั้ง6แห่ง เดือนโลกครั้งเป็นประจำตลอดมา ท่านกล่าวว่าในคราวนั้นเกิดข้าวยากหมากแพง ฝนแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาลเกิดที่เมืองกลิงคราช นะ กลิงครัฐ เขาเรียกกลิงครัฐ ฝนแล้งข้าวกล้าก็เสีย เกิดทุพพิกภัยอย่างร้ายแรงเกิดขึ้น บรรดามนุษย์ก็อดอยากมาก ก็เที่ยวปล้นสะดมทำโจรกรรมกันทั่วไป จนบรรดาประชาชนบท ชาวชนบททั้งหลายจึงร้องเรียนต่อผู้ครองแคว้นให้ช่วยเหลือ นี่หมายความก็เขาอดข้าวเต็มทีนี่มันก็ทนไม่ไหว เจ้าผู้ครองแคว้นจะได้ทรงรับอุโบสถศีล7 วัน รักษาอุโบสถนะ เขาให้ช่วยทำไงพระราชาทำไงบรรดาในฝนตกฝนมันไม่ตกนี่ทำไงล่ะ ฝนไม่ตกก็มีวิธีเดียวรักษาอุโบสถศีล รักษาอุโบสถศีล7 วันเพื่อฝนตก เมื่อฝนไม่ตกก็รักษาต่อไปอีก7 วัน ฝนก็ยังไม่ตก หาได้มีฝนตกลงมาไม่แม้แต่มาแต่เพียงว่าวิธีการนั้นไม่เป็นผล ในที่สุดชาวพระนครยังทูลแนะนำว่า พระเวสสันดรแห่งกรุงเชกุดรนั้น ทรงยินดีในการบริจาคทานยิ่งกว่าชีวิตแน่รู้เสียด้วยนะ อย่างนี้น่ากลัวเทวดาจะดลใจ เท้าเธอคือพระเวสสันดรนี่มีช้างมงคลอยู่เชือกหนึ่ง เป็นเผือกขาวล้วน เป็นช้างมีบุญญาธิการมาก ถ้าช้างเชือกนี้ไปที่ใดไปถึงไหนฝนก็ตกที่นั่น ฉะนั้นขอพระองค์จงส่งพราหมณ์ไปขอช้างนั้นมาเถิดพระเจ้าค่ะ ก็ดีเหมือนกัน นี่เป็นเรื่องของชาวบ้านที่คิดแต่ว่าความจริงเรื่องของกษัตริย์เขาคิดกันไปอย่างหนึ่ง ว่าช้างคู่บารมีนี่เขาขอก็ไม่ได้ ในสมัยที่บุเรงนองมาตีเราสมัยนั้นที่พระเจ้าจักรพรรดิมีช้างมาก เราก็ถือศักดิ์ศรีว่าช้างเป็นคู่บารมีเราให้ไม่ได้ แต่ว่ารายนี้เขาสั่งจะส่งชาวบ้านให้พระราชาส่งคนไปขอช้างจะได้หรือไม่ได้ฟังกันต่อไป จากนั้น พระเจ้าแคว้นกลิงครัฐจึงได้ทรงจัดส่งพราหมณ์8 คนไปตามคำแนะนำของประชาชนในพระราชาท่านก็ดีนะ เมื่อคนหมู่มากเขาว่ายังไงอย่างนี้เขาเรียกปกครองแบบประชาธิปไตย ความจริงประชาธิปไตยนี่เขามีมานานแล้ว แต่เวลานี้เราไม่รู้จักประชาธิปไตยเพราะขาดศีลขาดธรรม ประชาธิปไตยจริงๆก็คือพรหมวิหารสี่กับสังคหวัตถุ ถ้านักบริหารประเทศ หรือข้าราชการรับนโยบายการบริหาร ถ้ามีพรหมวิหารสี่และสังคหวัตถุประเทศเราก็เป็นประชาธิปไตย ไม่ว่าประเทศไหนหมดนั่นแหละถ้าทำอย่างนั้นเป็นประชาธิปไตยทั้งหมด แต่ขาดพรหมวิหารสี่กับสังคหวัตถุสี่ จะทำยังไงก็เป็นประชาธิปไตยไม่ได้มันต้องเป็นคณาธิปไตย คือเป็นคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งบริหารประเทศ เล่ากันต่อไปว่าพราหมณ์ทั้ง8คนนั้นก็ไปนครเชกุดร คอยดักพบพระเวสสันดร เวลาที่จะทรงช้างออกตรวจดูโรงออกดูโรงทาน ออกตรวจโรงทานตามประตูเมืองตามทิศต่างๆพอพบพระเวสสันดรเสด็จมา ก็ประคองแขนขึ้น แสดงที่ทำความเคารพ แสดงทำความเคารพด้วย แล้วเมื่อทำความเคารพแล้วก็แบมือ แบมือในลักษณะแห่งการขอ ให้เขาตีใบกันนะ นี่ลักษณะแบมืออย่างนี้เราจะเห็นมากในประเทศอินเดีย เพราะในประเทศอินเดียลักษณะแบมือขอนี่มีเยอะ เราจะไปตามถนนหนทางต่างๆสนามบินก็ดีสถานีรถไฟก็ดี หรือว่าทุกๆสถานีของรถไฟที่ผ่านไปจะพบกับพวกแบมือเป็นปกติ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ของรถไฟก็ต้องสั่งระวังพวกแบมือเหมือนกัน แกแบเข้ามาถ้าเวลาเราเผลอ บังเอิญมีของมีค่าไว้ริมหน้าต่างรถไฟแกก็กำเอาของนั้นไปด้วย เวลายื่นเข้ามาแกแบเวลาดึงออกไปแกกำนี่แกมีทั้งแบและทั้งกำประเทศอินเดีย อันนี้ต้องระวังเป็นอย่างมากเพราะว่าประเทศอินเดียนี่ใครไปถ้าเผลอมาอะไรก็เจ๊งมานั้น เป็นนั้นว่าพราหมณ์ทั้งหมดก็แสดงความเคารพแล้วก็แบมือแสดงการขอ พระเวสสันดรจึงได้ทรงขับช้างเข้าไปใกล้แล้วก็ตรัสถาม ว่าพ่อทั้งแปดเนี่ยมาเพื่อมีความประสงค์อะไร เขาก็บอกว่าที่เมืองของข้าพระพุทธเจ้า เป็นข้าวตกอยู่ในข้าวยากหมากแพงฝนแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาล เวลานี้บรรดาประชากรราษฎรทั้งหลายมีความตกทุกข์ได้ยากมาก พระราชาก็พยายามทรงศีล7 วันแล้วก็7 วันแล้วก็7 วันต่อกัน เป็นนั้นว่าทรงศีลเท่าไรฝนก็ไม่ตก ในที่สุดบรรดาประชาชนประชุมพร้อมกัน ว่าพระองค์เนี่ยมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นกรณีพิเศษ แด่บรรดาประชาชนผู้ได้รับความทุกข์ยากลำบากกาย จะไปในที่ใดก็บริจาคทานเป็นเนืองนิด แล้วก็มีกิจสำคัญอีกอันหนึ่งสิ่งที่มีความพิเศษก็คือช้างปัจจยนาค สำหรับช้างปัจจยนาคนี่จะไปที่ไหนก็สร้างความชุ่มชื่นให้กับบรรดาประชาชนทั้งหลาย ฝนทั้งหลายที่ไม่เคยตกก็ตก ที่ฝนตกอยู่แล้วก็สร้างความชุ่มชื้นไว้เสมอไม่ขาดสาย ฉะนั้นบรรดาประชาชนทั้งหลายไม่ทราบข่าว ว่าพระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณกับคนที่ตกทุกข์ได้ยากที่มีความลำบากอยู่แล้ว จึงอยากจะให้ขอช้างปัจจยนาคนี้ไปช่วยประทังชีวิตของบรรดาประชาชนทั้งหลาย ที่กำลังจะตายอยู่เวลานี้ หากว่าผลดีพืชผลพืชพันธุ์ธัญญาหารดีบริบูรณ์สมบูรณ์เพียงใด บรรดาข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็จะถวายช้างคืนมาตามเดิมพระเจ้าค่ะ นี่เป็นอันว่าเมื่อพระเวสสันดร ทรงทราบแบบนั้น ก็ทรงดำริว่า ช้างของเรานะ ทรงดำริว่าช้างนี้เป็นช้างคุ้นบ่อคู่บารมีของเรา ซึ่งเป็นเพียงภายเป็นของภายนอกเท่านั้น ทำไมเราจะให้ไม่ได้ ถึงแม้ว่าคนใดจะขอของภายในคือขอแขนทั้งสองขอตาขอหัวใจเราก็สามารถจะให้ได้ทันที ที่เราทำอย่างนี้ก็หวังปรารถนาพระโพธิญาณอย่างเดียว นี่เป็นว่าท่านตั้งใจเพื่อพระโพธิญาณคือความเป็นพระพุทธเจ้า เมื่อทรงดำริอย่างนี้แล้วจึงได้ลงจากคอช้าง เรียกพราหมณ์เข้ามาใกล้ๆแล้วก็ทรงจับงวงช้างวางลงไปในมือพราหมณ์ แล้วก็หยิบคนโทน้ำหลั่งลงไปแสดงการให้ในวิธีตรวจน้ำถึงเอากันแบบนี้นะ วิธีของพราหมณ์ถ้าเขาจะให้อะไรกันก็เอาของวางไปบนนั้นเอาน้ำราดลงไป ถ้าจะขอลูกหญิงลูกชายแล้วก็ยกให้ก็จับมือของคนที่ถูกขอไปวางไว้บนมือคนขอแล้วก็ราดน้ำแสดงถึงการให้ฉะนั้นวิธีพราหมณ์ยังติดมาในสมัยนี้ ชาวพุทธเราเวลาที่จะให้อุทิศส่วนกุศลให้แก่คนตายก็เลยใช้น้ำเหมือนกันแต่ความจริงอย่างนี้ไม่จำเป็น ของเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำแต่ว่าใช้กันจนติดแล้วก็ใช้กันไปเถอะ แต่ความจริงใช้น้ำด้วยดูว่าจะช่วยสร้างความกังวลให้มาก เพราะการอุทิศส่วนกุศลก็ใช้ทำอุทิศะคือเจาะจงตั้งใจให้แค่นี้ก็ได้ แต่ว่าเคยใช้น้ำกันมาแล้วก็จงอย่าเลิกถ้าคืนเลิกมันจะขวางใจ เมื่อได้พระราชทานช้างให้แล้วก็พร้อมทั้งเครื่องประดับช้างอันประกอบไปด้วยแก้วแหวนเงินทอง เอราคายหลายแสนแล้วก็ให้ไปด้วย เมื่อการพระราชทานช้างเสร็จลงแล้วก็เกิดแผ่นดินไหวสะเทือนทั่วไป ชาวพระนครก็โจษจันกันด้วยความ เสียดายอย่างที่สุดเนี่ยชาวบ้าน แกได้ยินข่าวว่าพระเวสสันดรให้ช้าง แล้วก็แผ่นดินไหวก็โจทกันไปโจทกันมาสร้างความยุ่งแหละตอนนี้ แกก็ก่อการกำเริบขึ้นคือพากันไปกราบทูลพระเจ้ากรุงสนชัยให้ทรงทราบ ว่าเวลานี้พระเวสสันดรหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์ ให้ช้างคู่บ้านคู่เมืองไป จะทำให้เกิดความจังไรเกิดขึ้นแก่แผ่นดินเพราะการให้ช้างไปคราวนี้เนี่ยแผ่นดินไหว แล้วต่อไปบรรดาประชาชนทั้งหลายอาจจะตายกันหมดก็ได้เพราะเป็นรางร้ายเกิดขึ้นโอ้โหก็กล่าวหาแย่ แล้วก็ตั้งไปกราบทูลพระเจ้ากรุงสนชัยพระราชบิดาให้ทรงทราบ เขาต้องการคือการกราบทูลนี่นะต้องการให้ฆ่าพระเวสสันดรเสีย แต่ขืนเอาไว้จะทำให้คนทั้งหลายตายหมดนี่ ความจริงไอ้เมืองนี้ที่มันจะรวยขึ้นมาได้ ก็เพราะอาศัยพระเวสสันดรกับช้างปัจจยนาเคนเกิดขึ้น เพราะผลของทานบารมี แต่ว่าบรรดาชาวประชาชนทั้งหลายเหล่านี้เขาไม่ได้ทราบ ไม่มีใครทราบความเป็นจริง เมื่อพระเวสสันดรให้ช้างไปกลับบอกให้พระเจ้ากรุงสนชัยฆ่าพระเวสสันดรเสียดู เป็นนั้นว่าเมื่อพระเวสสันดร ทรงทราบ พระเจ้ากรุงสนชัยทรงทราบว่าประชาชนไม่ชอบใจพระเวสสันดรนะ ต้องการจะให้ฆ่าพระเวสสันดรก็มานั่งนึกในใจว่าโอ้ ในเรื่องนี้นะลูกของเราผิดหรือเปล่าเนาะ ความจริงช้างปัจจยนาเคนและช้างปัจจยนาคก็เกิดมาพร้อมกับลูกของเรา ต้องถือว่าเป็นคู่บุญบารมีของลูกของเราถ้าลูกของเราจะให้ใครไปมันก็ของไม่แปลก แต่ว่าคลื่นของประชาชนนี้มาก ถ้าเราจะทัดทานก็เห็นว่าทัดทานไม่ไหวจะทำยังไงลูกเราก็รัก เพราะว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไข ไม่ว่าใครๆก็รู้จักรักลูก แต่สิ่งเดียวที่เรามีอยู่ในชีวิตนี้ นะ แล้วก็เป็นสิ่งเดียวคือลูกเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่เรามีอยู่ในชีวิตนี้ เราจะฆ่าเสียได้ มันฆ่ากันได้ยาก แต่การตัดสินใจฆ่ากันนี่รู้สึกมันจะยาก แต่เนื้อแท้จริงๆพระเวสสันดรก็ไม่มีความผิด ในประการหนึ่งพระเวสสันดรเป็นผู้มีศีลอันประเสริฐสุด การบริจาคทานทั้งปวงก็ไม่ใช่เป็นความผิดคิดร้ายอะไร ทำไมหนอบรรดาประชาชนทั้งหลายจึงต้องการให้เราฆ่าพระเวสสันดรเสียไอเหตุผลนี้มันยังไม่ปรากฏผล คือเหตุผลนี้มันยังไม่พอ แต่ได้ว่าประเดี๋ยวก่อน ฟังกันไปนิดหนึ่งบรรดาประชานคร ไม่ต้องการถึงเขาฆ่าดอกพระเจ้าค่ะเอาแล้วดิ เป็นว่าในเมื่อพระราชาทรงตรัสถามว่าก็ลูกของเราให้ของของเราไป แล้วในเมื่อลูกของเราไม่มีความผิดแล้วเธอก็เป็นคนมีศีลบริสุทธิ์อย่างประเสริฐ การให้ทานกับคนยากจนเข็ญใจเป็นปกติทำไมจึงต้องฆ่า มีโทษถึงต้องฆ่ากันด้วยหรือ เขาก็ตอบว่าไม่ต้องถึงกับฆ่าก็ได้พระเจ้าค่ะ แต่ได้ว่าการบริจาคทานอย่างนี้วันหนึ่ง จะทำให้บ้านเมืองพินาศหมดสิ้นคือล่มจม เพราะคนทุกคนจะยากจนเพราะช้างตัวประเสริฐไปเสียแล้ว ถ้าอย่างนั้นถ้าพระองค์ไม่ต้องการจะฆ่าก็ขอพระองค์ทรงเนรเทศพระเวสสันดรออกเสียจากเมืองสีพีพระเจ้าค่ะน่ะ เป็นว่าบรรดาประชากรแกก็เอาหนัก นี่หมายความว่าถ้าไม่ฆ่าก็ไม่เป็นไร ขอให้ไล่ไปเสียจากพระนคร เอ๊ะก็ดีเหมือนกันนี่ แกว่าแกเฉยๆกฎหมายอะไรของแกมีอยู่ก็ไม่ทราบสมัยนั้นนะ อย่างนี้เขาไม่ใช่เรียกประชาธิปไตย มันเรียกประชาธิปไตย เป็นนั้นว่าพระเจ้ากรุงสนชัย ก็คิดในใจว่าชาวพระนครเขามีความประสงค์อย่างนั้น แล้วก็เรา ก็ขัดข้องก็ไม่ได้เพราะกำลังของคนใหญ่คลื่นมนุษย์มันเยอะ แต่ว่าจะขอให้พระราชบุตรของเราได้มีโอกาสพักผ่อนอยู่ในพระนครนี้สักราตรีหนึ่งก่อน พอรุ่งขึ้นจึงจะให้เสด็จออกจากพระนครไป ฉะนั้นพระเจ้ากรุงสนชัยจึงได้ขอโอกาสบรรดาประชากรทั้งหลาย ความประสงค์ของท่านนั้นเราไม่ขัดใจ แต่ได้ว่าเวลานี้ลูกชายของเราให้ทานเพื่อจะกลับมา การที่จะออกไปจากพระนครอึกอักไปมีเสื้อกางเกงอย่างละตัวมันก็ไม่ไหว ทรัพย์สมบัติที่เธอมีอยู่ด้วยความบริสุทธิ์ก็ไม่คดโกงใครมันมีอยู่ เมื่อต้องการให้เธอออกจากนครนี้เราขอเวลาเธอ 2-3 วันก็แล้วกัน ให้โอกาสกันบ้างยังไงยังไงเธอก็ต้องไป เป็นนั้นว่าชาวพระนครได้ฟังนั้นก็พอใจต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้านของตนนี่ก็เป็นเรื่องน่าแปลกนะ เป็นเรื่องน่าแปลกบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เป็นนั้นว่าในตอนนั้นบรรดาประชาชนไปหมดแล้วพระเจ้ากรุงสญชัยจึงได้เรียก นายนักการมาแล้วให้ไปตามพระเวสสันดรเข้ามาเฝ้า สำหรับนายนักการนั้นก็ไปกราบทูลพระเวสสันดรให้ทรงทราบด้วยความเคารพอย่างสูงสุด นายนักการนั้น จึงได้กล่าวว่าขอพระองค์ได้โปรดทรงโปรดเถิดพระเจ้าข้า ข้าพระบาทจะขอทูลความทุกข์ให้พระองค์ทรงทราบ ขอพระองค์ทรงอย่าได้ทรงโกรธข้าพระเจ้าข้าพระบาทเลยพระเจ้าค่ะ พระเวสสันดรจึงได้ถามว่านี่เธอ มันมีอะไรก็ว่าไปเถอะเราจะให้อภัยแก่ท่านทุกอย่าง นายนักการนั้นจึงได้กราบทูลว่าชาวพระนครทั้งหลายได้มาประชุมกันที่พระลานหลวง เพราะว่ามีความโกรธแค้นที่พระองค์ทรงประทานช้างมงคลแก่พราหมณ์ชาวกลิงครัฐไป และได้ขอให้พระเจ้ากรุงสนชัยเนรเทศพระองค์ที่จากพระนครพระเจ้าค่ะ ท่านพระเวสสันดรยังได้คิดว่าทานที่เราให้ไปนั้น จะเป็นช้างก็ดี เครื่องเป็นเครื่องเพชรนิลจินดาก็ดีที่ประดับช้างก็ดี หรือว่าจะเป็นแก้วมณีแก้วไพฑูรย์แก้วมุกดาก็ดี แม้จะมีค่ามากมายเพียงใดก็ตาม ก็เพียงทานภายนอกกายเท่านั้น ส่วนทานภายในนั้นเช่นลูกตาหรือว่าแขนขา ตลอดจึงทั้งเลือดเนื้อและดวงหทัยคือดวงใจของเรา แม้ว่าใครยาจกใดจะมาขอเราก็ยินดีจะบริจาคให้ จะไม่หวั่นไหวอันด้วยประการใดๆทั้งสิ้น และยิ่งกล่าวว่าเอาเถอะแม้ว่าชาวพระนครศรีพีนี้ จะฆ่าเราก็ตาม จะตัดเราให้เป็นเท่าเจ็ดท่อนก็ตาม แล้วก็ทำให้เรางดการให้ทานเสียไม่ได้เลยหมายความว่าจะทำยังไงไงก็ตาม เรื่องการที่จะให้งดการให้ทานนั้นยอมไม่ได้ จะยอมได้ในการลงโทษ ถ้าเขาจะลงโทษจะยอมรับ แต่การที่ยังงดการให้ทานนี้ไม่ยอมรับ เมื่อนายนักการทูลแนะนำว่าขอพระองค์จงเสด็จไปอรัญชรคีรี ทางฝั่งแม่น้ำโกนติมารา พระเจ้าแผ่นดินที่ถูกในประเทศจะเสด็จไปทางนี้พระเจ้าค่ะ เจ้านั่นบอกทางเสร็จมันเป็นป่าที่สำหรับในประเทศพระมหากษัตริย์ สำหรับพระเวสสันดรยังได้กล่าวว่าดีแล้ว เราจะไปทาง ตามทางของที่พระเจ้าแผ่นดินถูกในประเทศ แต่ได้ว่าให้ขอให้ชาวพระนครจงให้โอกาสแก่เราอีกสักวันหนึ่งหรือสองวันเถอะ เราอยากจะให้ทานอีกสักวันหนึ่ง ในวันพรุ่งนี้และวันมะรืนนี้เราจะไป นายนการรับคำพระราชดำรัส แล้วก็ทูลลากลับ เพื่อแจ้งให้พระเจ้ากรุงสนชัยและชาวพระนครทราบทั่วกัน เมื่อนายนการหลีกไปแล้วพระเวสสันดรก็ทรงตรัสเรียกประชุมเสนาผู้ใหญ่ แล้วก็ตรัสว่าวันพรุ่งนี้เราจะให้ทานเป็นหมวดหมวด เป็นหมวดหมวดด้วยกันคือ700หมวด หมวด ให้เป็นหมวดหมวดคือหมวดละ700คือช้าง700ม้า700รถ700นม700โคนม700นะ เป็นต้น แล้วซึ่งจะมีชื่อเรียกว่าสัตดกมหาทาน เคยฆ่าทาสหญิงชายอย่างละ700 700ขอให้บรรดาท่านทั้งหลายจงจัดแจงสิ่งของทั้งปวงให้ถูกต้องเรียบร้อยทุกๆอย่าง แล้วก็แม้กระทั่งสุราและเมรัย ซึ่งเป็นของไม่ควรจะให้ก็ขอให้จัดไว้ด้วยเราจะให้ทุกอย่างให้มันครบถ้วนตามความต้องการของบุคคลผู้รับ ท่านจัดเสร็จแล้วก็ส่งเลขประชุมแล้วก็เสด็จเข้าพบพระนางมัทรีเป็นการส่วนพระองค์ และบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็รู้สึกว่าเสียงมันแห้งมากไป ในการเล่าเรื่องของพระเวสสันดรชาดกในตอนนี้ก็รู้สึกว่าไม่มีมุมน่าคิดอะไรมาก เพราะว่าเป็นเรื่องมาเล่าไปแบบธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าว่าเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกนี้ถ้าจะกล่าวกันไปก็มีประโยชน์กับผู้ฟังมากในด้านข้างหน้า แต่สำหรับเวลานี้ดูเวลาก็รู้สึกว่าหมดเสียแล้วในบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เมื่อเวลามันหมดก็ต้องงดกันแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์วิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี